บาอาจารย์ญาติโยมทั้งหลายวิธีเอามันออกนึกมาที่ต้นจิตคือหัวใจเนี่ย นึกมานี่ ใต้ราวนมข้างซ้ายเนี่ยตรงหัวใจเต้นตุ๊บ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 นึกมาตรงนี้ให้มันชัด ถ้าเป็นเพียงคิดถึงการฆ่าก็คิดหนอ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 ถ้านึกถึงการฆ่าแล้วไม่สบายใจเราก็เปลี่ยนคำบริกรรมไม่สบายใจหนอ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  มีข้อแม้อยู่ที่สำคัญที่มันจะดับ ที่บาปมันจะออกได้ ต้องสำเนียกรู้ ความคิดถึงบาปเนี่ยเกิดดับอย่างไรคิดปุ๊บดับปั๊บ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 ไหม กำหนดจังสิ ถ้าสมมติว่าไม่สบายใจเพราะทำบาปอะไรก็ตามสรุปนะ ไม่สบายใจเนาะดับไหม ไม่สบายใจเนาะดับไหมไม่สบายใจเนาะดับไหมมันเกิดดับในขณะนั้นไหม ตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสิ่งใดก็ตามเกิดแล้วไม่ดับในขณะนั้นไม่มี แต่เพราะอาศัยการเกิด ดับแล้วก็เกิดอีกดับอีกเกิดอีกดับอีกเกิดอีกดับอีกเกิดดับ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  เราก็เลย ไม่เข้าใจความจริงของมัน ก็คิดว่ามันคิดไม่หยุด ความจริงมันดับแล้วจะคิดใหม่ดับแล้วจะคิดใหม่ดับแล้วจะคิดใหม่เราเป็นทุกข์ใจอะไรต่างๆก็ตามทุกข์หนอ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 ที่ต้นจิตนี่ของเราเนี่ย ถ้าเห็นความเกิดดับเกิดดับบาปมันจะหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไป บางครั้งบางคราวพอไม่สบายใจปุ๊บขึ้นมาไม่สบายใจน้องวับไป ขาดวับไปขาดวับไปขาดวับไปไม่นานหมดเลย ถ้าบาปตัวนี้หมดแล้วมันจะไม่ตามให้ผลได้อีกเห็นไหม ถ้าบาปเรื่องอื่นๆมาเอาออก นอนอยู่ก็ตามนั่งอยู่ก็ตามมันนี้ฝากไว้เป็นกรณีพิเศษข้อที่หนึ่งนะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้บาปจมลงเหมือนเดิมแล้วมันก็จะตามล้างตามผานเราลงสู่อบายภูมิ นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ใช้กรรมในอบายภูมิ เด้อเอาข้อที่สองวิกขัมภนประหาร อันนี้ที่เราเจริญภาวนานี่พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอภาวนาเรื่อยไปนี่เป็นต้น เมื่อเราภาวนาไปภาวนาไปจิตมันจะดิ่งลง ดิ่งลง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  เข้าสู่สมาธิหรือฌาน เมื่อจิตอยู่ในฌานธรรม ฌานรักษาจิตเอาไว้ บาปแทรกไม่ได้เลย เห็นไหม อำนาจของฌาน รักษาจิตไว้บาปทั้งหลายทั้งปวงที่เราเคยทำมามากขนาดไหนก็ตามให้ผลไม่ได้ จิตอยู่ในฌานธรรมเป็นอย่างนั้น ถ้าตายเพราะจิตดวงนั้นสมมติว่าเวลาเราป่วยมาอะไรต่างๆมาไม่สบายมาก็ตามเรา พยายามเจริญสมาธิ เมื่อเข้าออกเข้าออกได้สะดวก เวลาจวนจวนจิตจะดับจิตของเราเข้าสู่สมาธิหรือฌานตายในฌาน พรหมโลกเป็นที่ไป สูงกว่าสวรรค์สูงกว่ามนุษย์ เห็นไหม แล้วก็ข่มบาปไว้อยู่ในพรหมโลกนั้นนานแสนนาน เห็นไหม อันนี้วิธี แก้ไขปัญหาชีวิตที่เราเคยทำบาปมา ประการสุดท้าย โอ้ เลยเวลาไปเยอะแล้ว ประการสุดท้ายเถอะเนาะ วิปัสสนาภาวนา ดังที่เราท่านทั้งหลายปฏิบัติกันอยู่ เด้อขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอพองหนอยุบหนอก้มหนอเงยหนอคู่หนอเหยียดหนอเป็นต้น อันนี้คือภาวนา เราพลิกขยับตัวก็ขยับตัวหนอขยับตัวหนอบุญกุศลก็เกิด ถ้าเหยียดขาก็เหยียดขาหนอเหยียดขาหนอบุญก็เกิด เราจะนุ่งเสื้อนุ่งผ้าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก็แปรงฟันหนอแปรงฟันหนอล้างหน้าหนอ ตำพริกก็ตำหนอตำหนอเป็นต้นบุญเกิดได้ตลอด เห็นไหม เมื่อได้เวลาอันสมควร เราภาวนาอยู่ทั้งวันแล้วนะไปไร่ไปนาอะไรต่างๆก็ ใส่รองเท้าถอดรองเท้าภาวนาไปด้วย ทำอยู่อย่างนี้ อันนี้บุญกุศลจะเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจบาปจะเกิดไม่ได้เลย เห็นไหม ยืนเดินนั่งนอนมีแต่บุญเกิด ทีนี้ เวลานอนทีนี้และเวลานั่งภาวนาก็ตามนะ สังเกตท้องพองท้องยุบ อาการพองอาการยุบ บางครั้งบางคราวมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นมีไหม เร็วเข้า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 มีไหมนั่งอยู่ก็ตามนอนอยู่ก็ตาม ถ้าอาการพองอาการยุบมันเร็วขึ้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 นเราก็ภาวนาเร็วตามเด้อ ห้ามปรับปรุงแก้ไขใดๆทั้งสิ้น พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอถ้ามาเร็วก็พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองยุบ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  ให้ภาวนาอย่างนี้ ทางไปสู่พระนิพพานมีสามสายญาติโยมครูบาอาจารย์หนึ่งเร็วๆสองแน่นๆสามช้าๆเบาๆทางไปสู่พระนิพพาน เร็วๆนั้นคืออนิจจังแน่นๆคือทุกขัง ช้าๆเบาๆอนัตตา เห็นไหม ทางไปสู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้นเวลาเราภาวนาไปพองหนอยุบหนอมันแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้า ก็อย่าถอนลมหายใจ กำหนดสำเนียกรู้ตามอาการแน่น ถ้ามันแน่นจริงๆก็แน่นหนอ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 ภาวนาเรื่อยไป ก่อนมันจะหายไปมันเป็นอย่างไรสังเกต หรือ เราภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอไปตามลำดับอาการพองอาการยุบของเรามันสม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้าเบาเข้าเบาเข้าช้าลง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  ก็ห้ามเร่งลมหายใจห้ามนะ กำหนดตามอาการทำให้มันช้าๆสังเกต อาการช้าจะหายไปอย่างเวลาไหนสังเกตให้ดีๆหลักสามประการนี้ เป็นหลักที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้มันเข้าใจและแจ่มแจ้ง เพราะมันเป็นหลักวิปัสสนาภาวนา และก็เป็นทางเข้าสู่พระนิพพาน ทีนี้เวลามันเร็วเข้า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 แล้วก็พองยุบพองยุบพองยุบปุ๊บ มันดับไปตอนไหนตอนยุบหรือตอนพอง สังเกต อันนี้หลักมันนะ นอนอยู่ก็ตามนั่งอยู่ก็ตามนะนอนอยู่ก็พองหนอยุบหนอถ้ามันเร็วเข้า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  ลงไป สังเกต มันดับวุบลงไปมันวุบไปตอนไหนตอนยุบหรือตอนพอง ถ้าจำได้เท่านั้นเองครูบาอาจารย์ญาติโยมทั้งหลาย บาปทั้งหลายทั้งปวงที่ทำมาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์แม้ชาติปัจจุบันนี้จะทำบาปอะไรไว้บ้างเว้นอนันตริยกรรม สภาวะนี้จึงจะเกิดขึ้น ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ทำลายพุทธเจ้าโลหิตห่อและทำสงฆ์ให้แตกจากกันอันนี้หมดสิทธิ์ แต่ถ้าว่าทำบาปอย่างอื่นจะเป็นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์อะไรต่างๆประพฤติผิดในรูปเขาเมียเขาพวกเขาก็ตาม ยังมีโอกาสอยู่ กินเหล้าเมายาขนาดไหนก็ตามยังมีโอกาสอยู่ ด่ากันแหลกๆนี่ก็ยังมีโอกาสอยู่ เด้อเพราะฉะนั้นสภาวะเร็วเข้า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 เร็วพองยุบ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 วุบลงไป จำได้ระเบิดตูมหัวใจเลยใครก็ตามถ้าเป็นได้ดังที่กล่าวมาแล้วนี้ บาปทั้งหลายทั้งปวงที่ทำมาทั้งหมด ดับเกลี้ยงไม่เหลือเลย เห็นไหม ประโยชน์ของการเจริญวิปัสสนาภาวนาเป็นอย่างนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตเราเอง ไม่มีใครแก้ไขให้เราได้ อันนี้ทางเส้นที่หนึ่งนะเร็ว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 วุบเราจำได้ ทีนี้ทางสายที่สอง เราภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนออาการพองอาการยุบจะ แน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าตีบเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าเหมือนใจจะขาด มันแน่นลงไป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 หายใจฝืดอืดอัดแน่นแน่น เมื่อฝืดลงไปฝืดลงไปแล้วก็แน่นหนอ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 วุบลงไป ถ้าจำได้ อันนี้คือทางสายที่สองเข้าสู่พระนิพพาน ระเบิดตูมหัวใจเลย เห็นไหม บาปทั้งหลายทั้งปวงที่ทำมาดังที่กล่าวแล้วหมดเกลี้ยงไม่เหลือ นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานปิดอย่างสนิทเลย อันนี้ทางสายที่สองแน่นๆทางสายที่สามนี่ เราจะดูอาการพองยุบมันจะสม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้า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 ช้าลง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  เราก็พองหนอ ยุบหนอ พองหนอยุบหนอ พองหนอ ยุบลงไปเลย ระเบิดตูมหัวใจจำได้สมมติว่าจำได้ตอนพองก็ตามตอนยุบก็ตามวุบลงไปนี่จำได้ระเบิดตูมหัวใจบาปทั้งหลายทั้งปวงที่เราเคยทำมาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์หมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย เห็นไหม ถามว่านึกถึงบาปอีกไหมนึกแต่นึกแล้วมันสบายเหมือนกันกับคน ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วไปติดคุกเขาจำคุก5 ปีสมมติ ช่วงอยู่ในคุกมันก็ เป็นทุกข์พอสมควรอยู่เวลาพ้นโทษแล้ว เห็นไหม พ้นโทษแล้ว แม้จะนึกถึงคุกตารางก็เคยอยู่แต่ไม่ได้เดือดร้อนไม่อึดอัด ข้อนี้ฉันใด ผู้ที่เอาบาปออกจากจิตหมดสิ้นแล้วเหมือนกันฉันนั้น เย็นสงบจิต อบายภูมิสี่ปิดอย่างสนิทเลยย้ำอีกนรกก็ไม่ไปอีก เปรตอสุรกายก็ไม่ไปสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ไป ทำอย่างไรอย่างไรตายแล้วจะไม่ไปสู่อบายภูมิ เพราะอะไรเพราะทำลายบาปหมดสิ้นไม่เหลือเลย ประโยชน์ของการเจริญวิปัสสนาภาวนามีมากมายมหาศาล แต่หลวงตาจะเทศใน3 ชั่วโมงมันก็ไม่จบ เห็นไหม อันนี้ก็เกือบ2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย นี่เพราะฉะนั้นจึงอยากฝากครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ ญาติโยมทั้งหลายเอาใจใส่ชีวิตเราบ้าง เราทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นมาก็มากพอสมควรแล้ว ห่วงคนอื่นก็ห่วงมามากแล้ว เวลาเราตายล่ะใครตามเราไปด้วย มีใครตามไปส่งเราบ้างไหม อย่างมากก็แค่เข้าเมรุ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทิ้งกันนะไม่ใช่อย่างนั้น เราดูแลกันเหมือนเดิมแหละแต่เราก็ต้องเอาใจใส่ในเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องของเราโดยตรง เห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาไม่จบ เนาะ พอเข้าใจเนาะ มันสงบเวลาใด จื้อไว้ มันจะหลับเวลาไหนถ้านอนนั่งภาวนามันเร็วเข้าเร็วเข้าวุบ หรือแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าวุบลงไปหรือช้าลงช้าลงเบาเข้ามาเข้าวุบลงไปก็ตามสังเกตให้ดีๆจำได้ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ส่วนครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เอาไว้ในโอกาสหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเนาะเกือบ2 ทุ่มแล้ว ก็คิดว่าพอสมควรแก่โอกาสและเวลา หลวงตานี่เป็นห่วง ทำไมจึงว่าเป็นห่วง เพราะพ่อแม่แต่ละคนห่วงลูก ไม่ได้นึกถึงชีวิตของตัวเองมันจะบาปอะไรฆ่าสัตว์เลี้ยงลูกมา เลี้ยงหลานมาเป็นต้นแล้วก็ทำอื่นๆมา ก็ไม่ใช่น้อย อย่างหลวงตาเนี่ยก็ทำมามากพอสมควรก่อนก็จะได้บวชนะ เพราะฉะนั้นเมื่อ พระพุทธเจ้าพระองค์แสดงทางแห่งความพ้นทุกข์เอาไว้ เมื่อ ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมแล้วก็เลยอยากนำมาเล่านำมาบอกนำมา ชี้แนะแนวทางให้ครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมทั้งหลาย ได้รู้ได้เข้าใจวิธีแก้ไขปัญหาชีวิตตัวเอง ต้องเป็นอย่างนั้นเมื่อเราฝึกฝนอบรมแล้วอย่างนี้เวลาก่อนตาย มันจะไม่ทุรนทุราย มันจะมีอารมณ์พระกรรมฐานอยู่ ถ้าจากไปอย่างนี้ก็ไปดี ไปดี เพราะฉะนั้นหลวงตาปารมาเนาะก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาด้วยอานุภาพ บารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปทุกนาม ตลอดแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระชินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้าพระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกมีพระครูสิริสังฆคุณ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากรเป็นต้น อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ พ่อพราหมณ์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วหมู่บ้านของเราทั่วตำบลของเราทั่วอำเภอของเราทั่วจังหวัดของเรา ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุความปรารถนาที่ท่านทั้งหลายตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จจงสำเร็จ จงสำเร็จโดยเร็วพลันอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาบัญจายิโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ